อยู่ผมแครกเกร ว้าว วันนี้ผมจะมาสอน โหลดเกม Attack on Titan อันนี้โย แล้วก็อันนี้ด้วยนะเดี๋ยวผมส่ง ไปดูกันเลย อย่างแรกครับนะ ให้เราพิมพ์คำว่า เห็นไหมเนี่ย 5 ดับเกมเฮ้ยอันนี้ เนี่ยนะให้เราพิมพ์ว่า อันนี้เลยนะอันนี้ ให้เราพิมพ์ตามนี้เลยนะ5 อันดับเกม Attack on Titan สนุกที่สุด ในประเทศไทยนับนะ แค่นี้ เนี่ยแล้วมันจะขึ้นอันนี้นะ <coughs> นี่อันนี้ผมดูตั้งไว้แล้วนะนี่มันจะขึ้นหน้านี้ใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวผมกดเข้าไม่ได้ แป๊บนึงนะโอเคโทรศัพท์มีปัญหาให้เรากดเข้าไปที่อันนี้นะ ชาติอื่นผมไม่แน่ใจว่าได้ไหมนะแต่ผมแนะนำอันนี้ใช้ได้ นี่เรากดเข้ามาหน้านี้แล้วใช่ไหม คุณจะเลือกอันไหนเลือกได้เลย ที่ผมจะให้คุณโหลดนั่นคืออันที่3กับอันที่2อันจะสอนโหลดอันที่3เรากดเข้าไปที่ตรงเว็บลิงก์ตรงนี้เลย เปิด นี่ แล้วมันจะขึ้นหน้านี้ให้เรากดตรงสีฟ้านะ แล้วเราก็ต้อง โอเค นะ โอเค นี่สมมุติว่าเฮ้ย อันนี้คืออันที่ผมโหลดอันนี้คืออันที่ผม โหลดไว้ก่อนอันนี้คืออันที่ผมโหลดที่หลังนี้ สมมติว่านี่เราจะได้อันนี้มาแล้วอันนี้ไม่เกี่ยวนะ แต่อันนี้เกี่ยวด้วยแต่ว่าผมสอนโหลดอันนี้ก่อนเราโหลดเสร็จแล้วเราก็ออกมา แล้วเราก็ไปหานะ นี่นะ ใช้แอปตัวนี้ การโหลด นะแล้วมันได้มาแล้วใช่ไหมให้เรากดเข้าลิงก์ตรงนี้หรือลิงก์ หรืออันนี้เดี๋ยวผมค่อยไปสอนโหลดอ่ะ นะแล้วเรากดตรงนี้ อ้าวผมกดไม่ได้ ช่างมันให้เรากดนะแล้วมันจะขึ้นหน้านี้ ให้เรากดการ ตั้งนะ กดเข้าปุ๊บ นั่นนะ <coughs> แล้วก็รอสักพัก แล้วเราก็กดตรงคำว่าเปิด นะ หรือกดตรงนี้ก็ได้มันได้แหละแต่นี่ผมไม่แน่ใจนะกดเปิดเลย นับนะ นี่มันจะขึ้นแบบนี้ใช่ไหม เฮ้ยพี่แล้วมันจะทำยังไงต่อนะเดี๋ยวผมทำนะเดี๋ยวผมขอพิมพ์ชื่อก่อน เกียร์ ชื่อเกียร์ ไม่ใช่เกียร์นะเกียร์ โอเคนะเราก็ได้มาแล้ว แล้วให้เรากดตรง ให้เรากดตรง start เรากดเข้ามาแล้วเฮ้ยไหนอะพี่ให้เรากดเอามั่ว เห็นไหมให้คุณกดเอามั่วๆเลยแล้วมันจะได้ มีสองตัวเลือกนะในเกมนี้มี รีไวกับเอเลนหรือเอเลนเยเกอร์หรือหัวหน้ารีไว ผมจะเลือกรีไวแล้วกัน โย่แล้วกดสลิงกดยังไงกดตรงนี้นะกดฟันกดตรงนี้กดเล่นกดตรงนี้กดกระโดดกดตรงนี้นะ พุ่งแกได้ด้วยโย่ ไปกันเถอะโย่แล้วมันก็มีไททันนะ ไททันนี่หมีมู่นะ เฮ้ยผมจะลุกเป็นคอลุกยังไงผมลุกไม่เป็นอะ ลุกยังไงวะ นั่นแหละมันมาแล้ว โย่ อ้อมไปด้านหลังแล้วก็ฟันอ้าว ทำไมไม่ฟัน โอ้ ทำไมไม่ฟันวะ มันใช้การหันมุมมองในการ เลือกเป้านี่วะ บริจะได้วะ อ้อมด้านหลังยังง่ายกว่าเลย ในเกมนี้ก็ไม่ได้มาทำอะไรมากไม่ได้ฆ่าไททันนะในเกมนี้ ก็มาเดินเล่นมั่ว มันลุกต้นคอยากกว่ามันจะลุกให้นะ จมมาเนี่ย แล้วมันเป็นอะไรไม่รู้พอเรากดฟันปุ๊บอ้าวพอฟันไม่โดนอ้าวมันหลุดทำไมอ่ะนะ เกมแนวหัวร้อนอ่ะ นะ ก็ถือว่าเล่นได้อยู่ นะ ว้าวโอเค เราไปดูเกมกันเลย เอาล่ะครับก็ อยู่กับคนเดิมอยู่ดีนะเพราะว่ามันต้องใช้คนนี้ นะ แล้วก็อย่างแรกเราเปิดมาลิงก์เหมือนเดิมแล้วกดลิงก์อันที่สอง ตรงนี้ เอ้ยอันนี้มันไม่ได้ กดลิงก์ตรงนี้อันนี้คือ ช่างมันนะอันนี้มันไม่เกี่ยวอะนะ นี่คือลิงก์อันที่สองนี่คือลิงก์อันที่หนึ่ง ลิงก์อันที่สองอันนี้คือลิงก์อันที่สาม อันนี้คือลิงก์อันที่สามนี่ก็ ลิงก์อันที่สี่นะนี่ลิงก์อันที่ห้าอันแรก เรากดลิงก์อันที่สอง แล้ว กดลิงก์ที่2แล้วเหรอ ผมกดลิงก์ที่2แล้วกดโหลดตรงนี้ นะ กดโหลดเลย นะแต่ผมโหลดเป็นเวอร์ชันของอันที่4นี่คือ เวอร์ชันอันที่1นะแต่ผมก็จะโหลดด้วยแล้วกันนะ เวอร์ชันซีซั่น1เนาะ ตอนที่ว่าชัดฮะแล้วกดตรงไหนต่อเนี่ยกดตรงนี้วะ กดโหลดเลย แล้วก็รอ อันนี้นะมันคือ mod ของซีซั่น4นะแล้วก็เป็น mod ของตัวละครไททันนี่เป็นไททันริงนะรู้จักปะ ส่วนนี้เป็นเวอร์ชัน อันนี้เวอร์ชัน V1.10.9 นะเวอร์ชัน V1.9 นะ รอแล้วก็รอคลิปนี้สอนโหลดเกม รอ โอเคตัดไปที่ตอนโหลดเสร็จเลยเอาล่ะครับที่ผมเข้ามาหน้านี้ก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอกนะ แต่ว่าฮะลิงก์มันอยู่ไหนมีแค่ลิงก์อันที่4อ่ะ สัวแล้วไง ไปหากัน เถอะเจอแล้วนี้
แล้วตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนเหรอคะ แล้วคุณไม่ไปหาเขาเหรอ
เราก็จะออกมานี่ มันไม่มีอ่ะ นะ มันมีแค่ซีของซีซั่น4
จริงไหม
อ่ะนะ ก็ไม่ได้มีอะไร นะ ก็ งั้นก็เราลองมาเล่นดูมั่งนะ เริ่มจากอันไหนก่อนดีเริ่มจาก เอ้ยอันนี้เราเล่นแล้วนี่ท่านั้นก็เล่นอันนี้เลย มากันเถอะนะ โอเคเรามาเลือกตัวละครกันเถอะเลือกเป็น รีวายเหรอเอเรนมิกาซา ชาชาเอาตัวไหนดี ผมเอาเอเลนดีกว่าแปลงร่างเป็นไททันอ่ะ ทุกคนถามว่าเอ๊ะมันจะใช่เปล่าไม่ใช่นะ ใครรู้บ้างมันคือเอเลนในซีซั่น4นั่นเองนะ เอเลนในซีซั่น4เนาะ เอ๊ะ โอ้หวัดดีครับพี่ซีครับหวัดดีหวัดดี หวัดดีครับซีเกเกอร์ใช่ไหม ฮะแกคือตัวประกอบเหรอไอซีแก มันคือตัวประกอบไปลากมันไปลากหัวออกมา ชัว เป็นเอเลนดีกว่า บ้านพังแล้วบ้านพังเลยพี่เสียการที่เราจะกดฟันได้นั่นก็คือ กดล็อกสลิงอ่ะฮะ กว่าจะได้ทำนะ โอ้กว่าจะได้พลังหมดก่อนพอดี โอ้สบดีโอ้ตายพลังหมด เวรแล้วไง ไปดีกว่า ไปแล้ว ขอโทษครับ จะไม่ซานะครับ ต่อไปนี้จะไม่ซาแล้วไปดีกว่าไปดีกว่าเลย เนี่ย ไปกันหยวนหวน โอ้ยทำไมมันปล่อยแค่ข้างเดียวมันปล่อยสองข้าง ว้าวว้าว โอ้ยหน้าแตก โอ้ยมาแล้วว่ะ ไปแล้ว วูฮูแก๊สนี่มีจำกัดด้วยนะต้องเติมต้องเติม ไม่เติมนะไม่ไล่นะไม่ไล่นะแก๊สหมดกันถูกไททันจับกินไว้ <coughs> โอ้ฮะเจอไททันลิงแล้วอ่ะ โอ้เอาหน้ากระแทกแล้ว โอ้ ไปแล้ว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  โอ้ โอ้ โอ้ยตกใจต้องแปลงร่างแล้วอ่ะ โอ้ เฮ้ยต่อยมันต่อยมัน ยา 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 เอ๊ะพลังหมดพอดีโอ้ยโอ้ยกระเด็นกระเด็นกระเด็น ไปกันไปไปเลยว่ารีบรีบไป เติมนะ ก็ถือว่า จบได้สวยกัน โอ้ยอยากเล่นเกมนี้มันนานแล้วก็ได้เล่นสมบัติมา โอ้โห แผล เอือกขาหัก โอ้โห เฮ้ยปิดดิวะ โอ้ก็เต็มเร็วอยู่นะ โอ้หน้ากระเทะเอือ จบคลิปนี้ไปด้วยเดาไหลกว่านะ ก็เป็นยังไงบ้างครับนะเกมนี้ถือว่าสนุกเลยเดียวครับนะ ใครยังไม่รู้จักการ์ตูนเรื่อง Attack on Titan นะ รู้จักปะทำคุณถ้าไม่รู้จัก Attack on Titan เดี๋ยวผมมาแนะนำ โอเค ก็ผมจะมาให้ดูสักนิดนึงนะเผื่อคนที่ยังไม่รู้จักการ์ตูน Attack on Titan นะ ตอนนี้ซีซั่น4 part ตอน ซีซั่น4 part 2ตอนที่เป็นแล้วนะ Attack on Titan นะก็ถือว่าดีใจมากเลยนะผมโคตรดีใจอ่ะ โอ้โห โอ้ย ซีซั่น4แล้วนะ Attack on Titan โอ้ ก็จบคลิปละใครนะ โอ้ยแต่ก่อนจะจบคลิป ฮะเนี่ยไปแล้วเจ้า ไปแล้วเจ้า